ทุกคนครับฝากระบบ ติงระบบตุงหน่อยนะครับช่วยกันหน่อยนะวันนี้ เดินทาง รอเสื้อประมาณ 7-15 วันนะครับ ผมจะเร่งทางร้านก็คือร้านเดิมนะครับคือพี่ชายผมเองผมจะเร่งพี่ชายผมให้ทำให้เร็วที่สุดนะครับ
ร้านโพลอยจ้า
ก็ ฝากแฟนคลับ FC นะครับของลิเกโอป้าก็ฝากกดเสื้อไปเยอะๆนะครับรอบที่แล้วมีประมาณ 800-900 ตัวนะครับก็หมดเรียบร้อย แต่รอบนี้นะครับ ก็ใครที่ ไม่ทันรอบแรกหรือว่ามาเพิ่งมาติดตามผมหรือว่าไงก็ กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ วันพรุ่งนี้เปิด pre-order นะครับ สั่งซื้อและชำระเงินเรียบร้อยและรอของเลยครับผมก็จะสรุปยอด ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ไป pre-order กับทางร้านให้ทางร้านเริ่มผลิตได้เลยนะครับ ผม ลุยได้เลยนะครับอุ้ยขอบคุณพี่ด้วยครับขอบคุณนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับต้องขอโทษด้วยเพราะเป็นการ pre-order จะไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ สั่งคุณนุเราสั่งครีมนุ่นมาใช้หอมมากใช่ครับผมก็ใช้อยู่ครับ ดีมากครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็ติ้งตุงมาได้นะครับ รอกำลังใจอยู่นะครับ สบู่ค่ะอยากได้ โอ้ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูให้นะ โอ้บนรถไม่มีสบู่เลยวะ ใช่ปะ ไม่มีสินค้า ไม่ได้เอามา ใช่ครับเปิดสำหรับ New FC นะครับ ทางนี้อากาศดีมากครับไม่ตกครับ349 บาทครับ สำหรับ เสื้อเราใหม่ขอบคุณตุงนะครับทุกคนตุงมาให้กำลังใจผมหน่อยเร็วทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึง งานแล้วนะครับ ก็ฝากตุงมาให้กำลังใจหน่อยนะครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ300 บาทครับ ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตุงแล้วพี่แก้วขอบคุณครับพี่แก้วก็เจ้าประจำนะครับ โอ้ขอบคุณ200 บาทนะครับ ขอบคุณครับทุกคนน่ารักมากๆทุกคนคือ very good โกเก very good มาก ได้หรอก สักวันจะได้เจอกันขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณตรงอีก100 บาทนะครับขอบคุณครับ ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะวันนี้ก็แสดงที่สมุทรสาคร หน้าโคกนะครับ นาโคกนะครับวัดนาโคก อิกสดารอกำลังใจจากทุกคนอยู่ สวัสดีครับน้องหนามเตย โอ้ขอบคุณ500 บาทครับ